สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกคนนะครับมาแก้ไขปัญหาใครที่เผลอลบแอป True Money Wallet ของเรานะครับออกจากเครื่องไปนะครับแล้วทีนี้เราเข้าไปใช้งานแอป True Money Wallet ไม่ได้นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาแก้ไขนะครับโดยที่วิธีการแก้ไขของผมก็คือแนะนำให้ลบแอป True Money ออกไปก่อนเลยนะครับขั้นแรกลบแล้วก็ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเลยนะครับว่าบัญชี True Money Wallet ของเราเข้าออกกี่ครั้งก็ยังเป็นบัญชีเดิมนะครับไม่ต้องห่วงว่าเงินในบัญชีจะหายไปไหนมันไม่หายครับเข้าออกกี่ครั้งเป็นบัญชีเดิมโอเคสบายใจไว้ก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนนะวิธีการ คือตอนนี้ผมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Money มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แตะเข้าไปเลยครับวิธีการแก้ไขไม่ยากครับ อันนี้จะเป็นหน้าหลักนะครับพอเราโหลดมาจะเจอหน้านี้กดไปที่เริ่มใช้งานเลยนะครับ จากนั้นก็กรอกเบอร์มือถือที่เราลงทะเบียน True Money ไว้นะครับกรอกไปเลยของใครของมัน จากนั้นกดถัดไปครับ จากนั้นเขาจะให้เรากรอกรหัสนะครับรหัสตัวนี้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปสับสนนะครับไม่ใช่รหัสพินของแอป True Money นะครับคนละอย่างกันอันนี้จะเป็นรหัสผ่าน ที่เรากรอกไปตอนที่เราสมัครข้อมูลนะครับมันจะมีอีเมลอยู่ด้านบนแล้วด้านล่างก็จะมีเป็น ให้เรากรอกรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้มันจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ตัวเลขด้วยนะครับผสมกันมีทั้งหมด8ตัวขึ้นไปนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงครับ วิธีแก้ถ้าใครจำไม่ได้ก็กดไปที่ลืมรหัสผ่านเลยนะครับอย่างผมก็จำไม่ได้เนาะ กดไปที่ลืมรหัสผ่านเลยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นก็กรอกเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ13หลักหรือถ้าใครใช้เป็นพาสปอร์ตในการลงทะเบียนก็กรอกเลขพาสปอร์ตของท่านผู้ชมไปนะครับ จากนั้นด้านล่างครับกรอกเบอร์มือถือของเราครับ จากนั้นกดยืนยันเพื่อรับ OTP นะครับเดี๋ยวจะมี OTP เข้ามา นี่นะครับมาแล้ว589551เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันรหัส OTP นี่นะครับเขาจะให้เราเข้ามาตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับรหัสผ่าน8ตัวอย่าลืมนะครับ กรอก8ตัวแล้วก็จะมีตัวอักษรอยู่ด้วยแล้วก็ตัวเลขอยู่ด้วยนะครับผสมกันนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกไปให้จำง่ายๆนะครับท่านผู้ชม A B 1 2 3 4 5 6แล้วก็กรอกซ้ำอีกทีครับเป็นการยืนยัน A B 1 2 3 4 5 6โอเคจากนั้นกดตกลงนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะใช้รหัสผ่านใหม่ครับ ผมจะใช้ 7 อีกตัวหนึ่งเพิ่ม 7 ไป 7 ไปโอเคจากนั้นกดตกลงครับ นี่นะครับเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็เข้ามากรอกข้อมูลใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับกรอกเข้าไป กดถัดไปครับ จากนั้นกดรหัสผ่านครับรหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นี่แหละครับ A B 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ จะมี OTP ส่งมาอีกครั้งครับส่งมาครั้งนี้กรอกให้อัตโนมัติครับกดยืนยัน OTP อนุญาตไป อนุญาตไป นี่นะครับก็มาแล้วนะครับบัญชี True Money ของผมนะครับยอดเงินก็ยังเป็นยอดเดิมนะครับมี29 บาทก็ยังเป็น29 บาทเข้าออกกี่ครั้งก็เป็นบัญชีเดิมนะครับสำหรับบัญชี True Money Wallet ไม่ต้องห่วงครับทำตามคลิปนี้โอเคถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ